เขาประกัน
ค่ะ สวัสดีพ่อสมพรเนาะค่ะ
เมื่อวานก็ถือ เนี่ยเขาเห็นมานี่ถือนี่03มาเสือกบ่ซื้อเลยเจ้าของบ่มัก
โอ้สูตรนี้แม่นตลอดบ่พ่อ
แม่นตลอด
พ่อคือบ่ซื้อ
ซื้ออยู่แต่ว่าทิม03เอาทิมแต่ว่าเขาประกันมา8กับ9งวดก่อนงวดวันหนึ่ง้
โอ เทั้งบนเทั้งล่าง
8 กับ9เขาบอกมาเลยนี่บัดนี้
จ้า
หลัก9นี่เขาเฮ็ดมาบ่ถึง เขาเฮ็ดมาบ่ถึง
อืม
แต่ว่าหลักศูนย์นี่เขาเฮ็ด02กับ03 มาตรงเปี้ยเลย
อืมอืม
สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อหยังก็
ครับสวัสดีครับพ่อสมพร
จ้าเอา
พ่อสมพรนะครับ
ค่ะ
เป็นน้องชายพ่อสมปองบ่จ้ะ
บ่
เป็นจังไดเป็นญาติกันบ่จ้าซื้อคือกัน
ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
โอ้
ใกล้
วิ่งหยังสมพรคุณ
ซื้อคือกัน
ฟันบนวิ่งหยังจ้ะ
บนบ่รู้จักคือกัน แต่ว่าเขาให้มาแล้วนี่มีอยู่เท่านี้น่ะเลข
เขาให้
โอ้
มีเท่านี้
มา
เออให้มานี่แม่น
หมายถึง
หมายถึงเลข
เขาให้มาแม่นทุกงวด
เลขซ่องบ่ครับ
บ่แม่นเลขคำนวณ
พ่อ
เออ
พ่อเอา
งวดนี้
ไล่ตัวนี้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่งวดที่แล้วนี่เอาลงก่อนตัวนี้เออ
งวดที่แล้วนี่
มันเข้าตัวใดอะนะ
มันบ่ชัดแม่เนี่ย
บ่เป็นหยังเอา
เอาเดี๋ยว
มันเขามี202กับ03เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพ่อ
เขา แต่ว่าเขาประกันมาให้8กับ9หลัก8กับหลัก9
มาจากไหนครับพ่อครับที่ว่าเขาให้มาเนี่ยครับพ่อ
อืม เลขมาแต่ไส
<laughs>
ขอถามประวัติสักหน่อยนะพ่อเนาะ
อืม
อันนี้อาจารย์นี่เคยให้มาแม่นทุกงวด
โอ
โอ
แต่ว่าเจ้าข้อง้นี่โตมันออกเสียกบ่ซื้อนะ
โอ
เสียกบ่มัก้นะ
ดวงเฮาบ่ได้เนาะ เป็นพระบ่จ้า
คือ
บัดนี้งวดนี้เขาให้มานี่เท่าไหร่แล้วนี่นี่มีเท่าไหร่แล้วนี่
อืม บนเป็นบนล่างเป็นล่างตัวนี้พ่อ
จักจักไหน
เข้ามาจากงวดแล้วจ้ะ
คือกัน มันเขาของเขาอีหลีนะ
โอ้เข้าอีหลี
งวดนี้มันเป็นจังซี่
จ้า
มันบ่มีรูปเลย
หลักหกมีเท่านี้
ที่ไปที่มาของเลขนี่มาจังไดพ่อเลขซ่องบอกคือเลขอาจารย์เลขพระเลข
เลขอาจารย์
เลขอาจารย์
อืม
อาจารย์คิดอาจารย์นี่มาแม่นทุกงวดนำมาหลายงวดแล้วนะ
เพิ่นเป็นพระ เพิ่นเป็นพระบ่จ้ะ
พ่อ
บ่
ขอนะพ่อ
เป็นพระแต่ว่าเพิ่
โยมธรรมดา
เสี้ยน
นให้มา
อืม
เป็นเซียนเลข
ทุกงวด
แม่นบ่จ้า
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งซื่อๆที่เซียนนี่ให้มาแม่นทุกงวด
โอ้ จ้า
เนี่ย
งวดที่แล้วนี่ทั้งบนทั้งล่างบ่จ้าคุณพ่อ
เพิ่นเน้นตัวใดพ่อ เพิ่นเน้นให้ตัวใดบ่พิเศษบ่
เพิ่นก็บ่เน้นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มา4ตัวข้างละ4ตัวเท่านั้นงวดนี้
แยกบนล่างบ่จ้า
บนซี่ล่างซี่
มันมี 68 69มี78 79เท่านั้นแล้วก็ ก็อัน ชุดที่สองก็47 42 97 92เท่านั้น นี่ยังนี่รวมลงเลยแปดโต แปดคู่ แปดชุดแปดคู่
จ้า
คือพ่อติดตามผู้นี้ตลอด
เออติดตามเพิ่นมาแม่น
งวดที่แล้วพ่อถือว่า
ถือแต่ว่าเจ้าของบ่มัก 03
เจ้าของบ่ซื้อ
เจ้าเจ้าถืออยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
เจ้าของบ่ซื้อเจ้าของบ่มัก03อะนะของบ่มัก03เดี๋ยว เออเนี่ยมีเท่านี้นะ
อืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเขียนลักเลขนะเอา
เป็นลักเลข
เขาประกันนะ
เออพ่อเขียน
เดี๋ยวได้เอาปากกาให้พ่อก่อน
เออเอา
ปากกาให้พ่อเอาเลขว่า
หน่อยโตแบบลักเลข
จ้าเขียนรถพ่อ
อืม
บ่เสียกันเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิฮู้จักดอก
โอ้
บ่ เที่ยวนี้มันมีแบบนี้
เออ
4
สมปอง
9 7 2หลักเลขมีเท่านี้แล้วก็ตัวนี้
เอาอีกแผ่น
เขียนได้ไสเนาะ
เอาแผ่นไหมบ่พ่อ
บ่เอามันมีสามตัวหนึงสามเขาให้จับใส่กันนะ6 7นี่มีเท่านี้นี่
อืมสามตัวนะมีหางเดียว
เออ
ลักเลข
เขาให้จับใส่กัน
มาเดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้จัดการไหมมันตัวน้อย
จับ เป็นบนเป็นล่าง
พ่อลักเลขนี่คือเลข
เลข
ลักให้ไปประกบบ่
เขาเลขเออประกบกัน
เลขเด่น
จับใส่กันนะอยู่หั่น
โอ้
เขาเฮ็ดมาน่ะ
ลักร้อยบ่
มาครบบนบ่
เขาจับใส่กันบ่พลาดจักเที่ยนะเขาเฮ็ดมาน่ะทุกงวดน่ะเนี่ย
ประกบกันเอาได้นั่น
เลขอันเลขสี่กับนี่ซุมนี้เขาให้จับใส่กันหมุนเวียนใส่กันน่ะนะที่ว่า
จ้า
เขาจับหก
เออวันนี้เดี๋ยวมันออกมาแล้วจะค่อยเบิ่งมันสิแม่นบ่
สิเข้าใจดอกติ
เออสิเข้าใจดอก
มาครบบนล่าง
เขาเฮ็ดมา
ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่จ้ะ
เรียกว่าได้เพราะว่า
ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าฮู้ว่าออกแท้นะเขาเฮ็ดมานี่ออกแท้
โอ้ เอาแต่ว่าออกแท้
มาคำนี่ล่ะ
ออกแท้อีหลีเขา
ฟังบ่เข้าใจก็สร้างเนาะพ่อว่าแต่ออกแท้ว่าแต่
เนี่ย
เอามาไปเขียนให้มาครบบนล่าง
4972
ให้เพิ่นจดไหม
367
367
มาไปเขียนให้จ้ะ
เดี๋ยวคัดลอกใหม่ครับ
หมุนกันนั่นละอยู่หั่นละ
สามตัวนี่367บ่พ่อ
367
3
เอามา
6 7
คนพบ
ได้ละ
ตามหาจนเจอแล้วอีพอสมพร
นี่บ่ หยัง49กับ72นี่บ่
บ่นี่
มองนี่นี่สภาเลขตัวนี้
เลขจับคู่บ่
4972
อืม
สามตัวทั้งใต้
สามตัวคือตัวนี้
เด็กวิ่งวิ่งหน่อยวิ่ง
คือสิอยู่ในนี้เนาะพ่อ
อยู่ในนี่อยู่ใน
พ่อเก็บอันนี้ไว้
ในมันสิอยู่ เขาให้จับสี่ใส่จับเก้าใส่
อืม
หมุนเวียนกันซุม
ลักร้อยนะบอกพ่อ
แต่ว่า
นี่แบบนี้มันเอิ้นว่า
แล้วเขาก็ประกันนั่นเราละเนี่ยเขาประกันมาซุปตัวแดงๆเขาประกัน
เขาเอิ้นว่าวิ่นเลขวิ่นเลขจับวิ่น
เขาประกันคือว่า อัน ให้กลับน้ำแน่แต่ว่าออกแน่นอนนี่สี่ตัวนี่ก็แปดตัวนี่
โอ้ เขารับประกันมาพร้อม
กลับด้วยไหมครับพ่อ
หันมาพ่อหันกระดาษโชว์
เอา หันโชว์เนี่ยพ่อผมตาลายหมดแล้ว
เอาเบิ่งคุณเล่มใหญ่พุ่นเนาะ
ไปใกล้ๆกันจะได้เห็นน้ำกันเออโอ้ยมันเห็นกล้อง ยับนิด
นี่ล่ะ
เอาพ่ออธิบายหน่อยครับทีนี้
ๆอันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกันนะแต่คุณพ่อแกเขียนแบบนี้กลัวไม่เข้าใจกลัวเป็นจับ นี่ไง ก็เลยให้เนี่ยมันการบินเองไง
คือว่าอันสามตัวนี้ธรรมดาอยู่แถวใต้นี้เนี่ยสามตัวขอบนะ แถวใต้
บ่เกินบ่ เกินคู่บ่นะมี่
โอ้
ให้ว่ามันไหล นั่นละ กันว่าที่ว่าเฮ็ดดี
เขารับประกันเลยบ่พ่อเลขชุดเนี่ย
เขาเห็นมามันเขาคู่งวดของเขาหรือนำมาแปดเก้างวดแล้วถือบัด
โอ้
วันนี้เขาเห็นมากวันนี้ ที่แน่นี่ นี่ละมีอะไรล่ะ
รับประกันออกเลยบอกพ่อ
เนี่ย68 29นี่ล่ะ
มีสามตัวนะบ่สาม
แล้ว
เนี่ย
367
ถ้าจับเอาอยู่ในนี้
อืม
โอ้ใส่สามตัวให้เราเนี่ยนะ367บ่พ่อสามตัว
ถ้าเดี๋ยวผมเขียนให้มา
ที่แรกอะ
มาเดี๋ยวผมเขียนให้สามตัวเนาะเอา
พ่อเราอยากจับแต่แผ่นนั้นมันบ่มีสามตัว
เอาพ่อเอา
โอ้มึงกึ่งเลยบาทเนี่ยโอ้
ชัดเจนเลยนะพ่อเนาะ
ชัดเลยบาทเนี่ย
ถูกไปบัดนี้พ่อ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้ เขาบ่เข้าใจแล้วว่าเนาะว่าเลขประกบเลขอิหยังนี่
กว่าจะเข้าใจกัน
เราว่าบ่เข้าใจก็สร้างเลขมันถูกแล้วว่า จำได้แต่คำนี้ล่ะ
8 งวดใช่ไหมพ่อชุดนี้
อืม
โอ้เอา8 งวดนะครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง
เกิดงวดติดแล้ว
เขารับประกันเลยบ่พ่อ
แต่ว่าอาจารย์นั้นว่า7กับ1ข่อยว่า1บ่มี
โอ้
ประกันซั่น แต่ว่าสองแต่ว่าสิมีสองหลายกว่า ว่ามึงมา7กับ1นี่กูว่า7 1บ่มีแต่ว่า7นี่มันแน่ เพราะว่ามันเข้ากับเลขกู
อาจารย์
โอ้อาจารย์ปะทะกันเลยเด้บัดนี้
ว่า7กับ2
กูเห็นกูจัก